เกล็ดเหลืองที่หัวลูกหรือผื่นต่อมไขมันอักเสบหรือที่เรียกว่าเซ็บเดิร์มจากการทำงานของต่อมไขมันที่ผิดปกติ มีลักษณะผื่นขุยสีเหลืองมันคัน พบมากที่หนังศีรษะไรผมคิ้วร่องจมูก คุณแม่ดูแลลูกง่ายๆ แบบนี้ค่ะ พื้นที่หนังศีรษะใช้ Baby Oil ทาให้ทั่ว 15-30 นาที จากนั้นใช้ Cradle Cap Baby Shampoo แชมพูสำหรับทารกของ Faybaby แชมพูเนื้อใส ใช้ทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะของลูก ขจัดสิ่งสกปรกและคราบไขมันบนหัวของลูก ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยต่อลูกน้อย ลดอาการอักเสบจากผื่นผิวหนัง เติมความชุ่มชื่นให้หนังศีรษะลูก พรมน้ำที่ศีรษะลูกและบีบแชมพู นวดวนให้ทั่วหนังศีรษะลูกอย่างเบามือ ใช้แปรงซิลิโคนของ Faybaby นวดวนในบริเวณที่ต้องการทำความสะอาดอย่างเบามือ จากนั้นล้างน้ำออกให้สะอาด และใช้แปรงหวีทำความสะอาดหวีไขที่ติดอยู่บนผมลูกออกอย่างเบามือ ผื่นต่อมไขมันอักเสบหรือเซ็บเดิร์มที่หนังศีรษะลูกนี้หากเป็นไม่มากดูแลใช้ครีมทาผื่นเพื่อลดการอักเสบผิว แต่หากลูกเป็นมากควรพาลูกหาหมอนะคะ Cradle Cap Baby Shampoo แชมพูสำหรับเด็กหวีซิลิโคน และแปรงขจัดสะเก็ดเหลืองบนหนังศีรษะลูก Faybaby มีติดบ้านไว้อุ่นใจได้ใช้แน่นอนค่ะแม่พิกัดซื้อ Faybaby ค่ะ ฝากแม่ๆกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของเราท่านอื่นได้รู้ด้วยนะ วันนี้แม่โบไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ